คนสติดีๆที่ไหนเขาก็จะปีนรั้วกันไปฮะ เห็นรั้วกั้นแบบนี้และอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหวแบบนั้นเนี่ย คิดว่าจะข้ามไปไหมปกติแล้วเนี่ย ไม่แต่มันก็จะมีคนที่ไม่รักชีวิตเนอะไหมก็จะแบบว่า อยากจะได้ ความพิเศษ <laughs> ก็เลยต้องมีป้ายนี้บอกไอ้พวกนี้ไว้ครับ ภาษาจีนในชีวิตประจำวันวันนี้อ่านตามไปเลย珍爱生命请勿翻越爱เนี่ยมันคือรักใช่ไหมส่วน珍爱มันคือรักและหวงแหน生命ชีวิต珍爱生命รักและหวงแหนชีวิตของแกไว้เถิด请คือโปรดกรุณาอู้ก็คือ อย่าทำอะไรบางอย่าง请勿กรุณาอย่าอะไรครับ 翻越翻越เนี่ยมันคือแบบการก้าวข้ามอะไรสักอย่างที่กีดขวางอยู่ ข้ามผ่านก้าวข้าม ซึ่งในสถานการณ์นี้ก็คือการปีนรั้วออกไปถูกป่ะ请勿翻越กรุณาอย่าปีนรั้วออกไป珍爱生命请勿翻越รักและหวงแหนชีวิตของแกไว้เถิด โปรดอย่าปีนข้ามไป เข้าใจไหม